อ่าก็มีหลายคนถามมานะครับ ก็ทำไม เวลา ลนฝา ทำไมชอบเป็นฟองอากาศชอบแตกนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ เราลนแค่ ถ้ามีควันขึ้นนี่ เอาแค่มันอ่อนนะครับ ถ้ามีควันขึ้นปุ๊บพอเลยครับ ถ้านานไปกว่านั้นก็คือ แตกแน่นอน แล้วก็ขึ้นอยู่กับแผ่นด้วยนะครับ แผ่นใหม่แผ่นเก่า เนี่ย เราต้องแบบวน อ่า ลนไฟแบบวนๆนะครับ ถ้านิ่งๆนี่ยังไงก็แตกนะครับ นี่ควันขึ้นแล้วพอ ยังไงก็ไม่แตกครับ กดกด ยังไงก็ไม่แตกก่อตรงนี้เป็นฝุ่นนะครับ เบาออกได้ ประมาณนี้นะครับ